สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอแจ้งข่าวดีอีกรอบนะครับ
อ่า
ก็คือ สำหรับคนที่ยอดวิวยอดผู้ติดตามเนาะยังไม่ถึง 5,000 ก็มีโอกาสที่จะเปิดสร้างรายได้คลิป Reels ได้นะครับ
<laughs> เย้
อันนี้ โดนมากับตัวแล้วก็คือตอนแรกอะลุ้นว่าเราอยากได้ผู้ติดตามเยอะๆใช่ไหมเห็นของแฟนเขาแบบขึ้นไปเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณ 40,000 50,000 แล้วคราวนี้ ของผมนี่ยังหลักร้อยอยู่นะครับเพื่อนๆเพิ่ง700เองตอนนี้นะ ยอดผู้ติดตามครับแต่ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้นะครับเลื่อนไปดูคลิปของตัวเอง มีโฆษณาขึ้นแล้วครับ
อืมก็ตกใจมากเลย
อันนี้ก็เลยแบบ แปลกใจมากเลยเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าแล้วทำไมเราถึงสามารถเปิดสร้างรายได้ได้เร็ว เราก็แบบก็ยังงงอยู่ก็คือไล่เลี่ยกันกับแฟนเลยนะครับของแฟนเนี่ยผ่านเมื่อวานแต่ของเราก็คือเพิ่งผ่านเมื่อเช้านะครับเพิ่งมีโฆษณาขึ้นมาเมื่อเช้า ครับก็เลย คิดว่านะครับในการ ส่งผ่านตัวโฆษณาเนี่ย น่าจะอยู่ที่ตัวคลิปด้วยครับผม
อืม
ก็คือเราจะทำส่วนใหญ่ผมจะเป็นคลิปวาดรูปนะครับจะเป็นแนวแบบวาดรูปก็คือเห็นเฉพาะมือบางทีก็จะมีแบบใส่เสียงด้วยเนาะเพื่อที่จะให้ AI เขารู้จักว่าเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ robot ครับแต่ว่าสังเกตว่าตัวไหนที่เรามีมือมีอะไรเข้าไปเนี่ยวิวเราจะ ยกระดับขึ้นมาโฟกัสที่ตัวคลิปของเราก่อนเนาะตอนนี้นะคลิปแล้วก็คอนเทนต์
ใช
ก็คือพยายามส่งให้สม่ำเสมอก่อนแล้วก็พยายามพัฒนาคอนเทนต์ของเราขึ้นมาเรื่อยๆเชื่อว่า
่ อืม
ไม่นานก็น่าจะผ่านเหมือนของผมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับก็คือสามารถเปิดสร้างรายได้ผ่านคลิป Reels ได้
แล้วก็ อืม นี่ก็จะเป็น Facebook ส่วนตัวของนายอ้อนะคะ ทุกคนที่มีผู้ติดตามไม่ถึง 1,000 คน แต่ว่าสามารถเปิดสร้างรายได้จากโฆษณาในคลิป Reels นี่แหละค่ะคือสิ่งที่มิ้นเน้นย้ำอยู่เสมอว่า หัวใจหลักหัวใจสำคัญในการส่งคลิป Reels นั้นก็คือ การที่เราส่งคลิปไปเยอะๆ ไม่ใช่ผู้ติดตามค่ะ